ค่ะวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะ ยามเย็นวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องน้องนิชาพระบ้านนะคะ สนใจติดต่อนะคะ แอดไลน์ได้โทรเบอร์ได้นะคะ 0979924572 นะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็แอดไลน์กันมาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหรือจะโทรมาก็ได้นะคะพี่ๆไม่มีไลน์ก็โทรกันมานะคะ ใครสะดวกแอดไลน์ก็แอดไลน์ได้นะคะแอดไลน์นะคะเป็น ID ไลน์และ ID ไลน์ได้เบอร์โทรได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า 0979924572 นะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 173 นะจ๊ะพี่ๆ EP ที่ 173 นะคะ รายการละ 100 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ 100 บาทมีค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ สนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่1นะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ รายการนี้นะคะพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มพิมพ์ป่องนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นพิมพ์พุงป่องนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆพระบ้านพระเหมานะคะ น้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าน้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่1นะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่1นะคะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่2รายการที่2นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นเหรียญหล่อประจำวันวัดสุทัศน์นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ป่าจ๋ารายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ FC ทุกท่านเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ สนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหล่อประจำวันวัดสุทัศน์นะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่3รายการที่3เป็นเพชรจริกวัดใต้นะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเพชรจริกวัดใต้นะคะ รายการนี้นะคะ แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่3นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่4รายการที่4เป็นพระเนื้อดินนะคะ นางกวักหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมเนื้อดินนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระเนื้อดินนะคะ นางกวักหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่5 รายการที่ 5 เป็นเหรียญหล่อนะคะ ของเพนพิมพ์รัศมีนะคะ เนื้อตะกั่วนะคะ หลวงปู่สุขนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญหล่อโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วโบราณโบราณมีจานยันแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าของหลวงปู่สุขนะคะ พี่ๆสนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพิมพ์รัศมีนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพิมพ์รัศมีนะคะ สวยๆแบบนี้นะจ๊ะแบ่งปันน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการต่อมานะคะ รายการต่อมาเป็นพระเนื้อผงนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 6นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 6 เป็นพระเนื้อผงนะคะ เจ้าทิพย์คุณโกษานะคะ พี่ๆพิมพ์เล็บมือนางปี 2460นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆพระเก่าพระบ้านนะคะ ราคาแบ่งปันพี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาอุดหนุนน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆมาอุดหนุนน้องกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้ทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพิมพ์เล็บมือนางนะคะ พี่ๆของพระเจ้าคุณทิพย์โกษานะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 6นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 6นะคะ ต่อมารายการที่ 7รายการที่ 7พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเนื้อสำริดเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระปิดตาเก่าโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆของหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ100 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆรายการละ100 บาทนะคะ มีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักทายน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เนื้อสำริดเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 7นะคะพี่ๆต่อมารายการที่ 8รายการที่ 8 เป็นงบน้ำอ้อยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นงบน้ำอ้อยนะคะ เสียนโล้นนะคะ ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆค่ะราคาแบ่งปันกันทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 8นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 9รายการที่ 9 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะจ๊ะพิมพ์หลังแบบนะคะ พี่ๆสวยเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆถึงยุคแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาวัดเครือวันนะคะ พี่ๆของหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดเครือวันเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 9นะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ 10 รายการที่10เป็นพระปิดตาพิมพ์แข้งหมอนนะคะ รายการนี้นะคะของหลวงปู่จีนนะคะ รายการนี้ของหลวงปู่จีนนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะพี่ๆพิมพ์แข้งหมอนนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าเก็บแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่10นะคะพี่ๆต่อมาเป็นเหรียญกันบ้างนะคะพี่ๆคะรายการที่11นะคะพี่ๆรายการที่11เป็นเหรียญนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญเจ้าตนหลวงนะคะ ปี2512นะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ พระเจ้าตนหลวงนะคะพี่ๆ2512นะคะ สนใจรายการนี้ก็แบ่งปันน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้รายการที่11นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่12รายการที่12นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะคะพี่ๆรายการนี้มีโค้ด19นะคะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขามาพร้อมกรอบเอาไปขึ้นคอกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะคะพี่ๆโค้ด19นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่12นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่13รายการที่13นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ ของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณกันแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแฉ่งนะคะ วัดบางพังนะคะพี่ๆเหรียญหล่อสวยๆเก่าๆนะคะพี่ๆรายการที่13นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่13นะคะพี่ๆต่อมารายการที่14รายการที่14เป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะคะ รายการนี้นะคะ วัดป่าสุทธาวาสนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเหรียญอาจารย์มั่นนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะคะ เหรียญอาจารย์มั่นนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้รายการที่14นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่15 รายการที่15เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะถาวโรนะจ๊ะพี่ๆวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดนะจ๊ะพี่ๆ2518นะคะพี่ๆจ๋าเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะพี่ๆเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่15นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่15นะคะสวยๆแบบนี้นะคะแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะต่อมารายการต่อมารายการที่16รายการที่16นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะคะวัดบางน้ำวนนะคะพี่ๆเหรียญหล่อโบราณโบราณนะคะของหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่16นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่16นะคะสนใจรายการไหนก็ติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ0979924572นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนอยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์กันมาหาน้องนิชาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่16นะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่17รายการที่17เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะวัดโพไซทองนะคะรายการนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองนะคะสนใจรายการนี้ก็สายด่วนสายตรงได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่17นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่17นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันกันไปได้เลยนะคะรายการที่17นะคะพี่ๆต่อมารายการที่18รายการที่18เป็นรูปหล่อนะคะรายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อนะคะของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะรายการที่18นะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้นะคะรายการนี้นะคะรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ๆมีคราบความเก่าขององค์พระแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่18นะคะพี่ๆต่อมารายการที่19รายการที่19เป็นรูปหล่อหลวงพ่อฮวดนะคะรายการนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่19นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะรายการนี้นะจ๊ะพี่จ๋าราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ติดต่อได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่20 รายการที่ 20 เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ พี่ๆจ๋าเนื้อผงคุกลักวัดสะพานสูงนะคะ พี่ๆแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 20 นะคะพี่รายการที่ 20 นะคะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อมารายการที่ 21 รายการที่ 21 เป็นพระเนื้อผงยาหลวงปู่บุญนะคะ รายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบมาให้แล้วนะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบมาให้แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆคะแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงยาหลวงปู่บุญนะคะพี่ๆรายการที่ 21 นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 21 นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ รายการละ 100 บาทนะจ๊ะพี่ๆมีค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 22 รายการที่ 22 นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบมาให้พี่ๆเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ พระปิดตาเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ รายการที่ 22 นะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 23 รายการที่ 23 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะพี่ๆรายการที่ 23 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆทักทายน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการที่ 23 นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 24 รายการที่ 24 นะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ กุวังหน้านะคะ พี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆสนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆพระสมเด็จกุวังหน้านะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะ พี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆรายการที่ 24 นะคะ สนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 25 รายการที่ 25 เป็นพระพิฆเนศนะคะ เหรียญพระพิฆเนศนะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ พระประแดงนะคะพี่ๆปี 2519 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆพระพิฆเนศนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันเลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้รายการที่ 25 นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 26 รายการที่ 26 เป็นพระเนื้อดินนะคะพี่รายการนี้นะคะ เป็นท้าวกูเวนนะคะพี่ๆท้าวกูเวนเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่ 26 นะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆท้าวกูเวนสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆคะแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ สนใจรายการไหนก็ทักทายน้องกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักทายน้องได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 27 รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระลีลากำแพงขาวนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่ 27 นะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นพระลีลากำแพงขาวนะคะพี่ๆรายการที่ 27 นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่ 28 รายการที่ 28 เป็นพับสุโขทัยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นพับเนื้อชินนะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ ของชาวสุโขทัยโบราณนะคะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆพับสุโขทัยนะคะ รายการนี้นะคะ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันไว้ให้ลูกให้หลานดูได้นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 28 นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 29 รายการที่ 29 นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระลีลาหนังตะลุงนะคะ ของหลวงปู่บุญนะคะ พี่ๆเนื้อผงยาจินดามณีนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันน้องกันได้เลยนะคะ พี่ๆพระลีลาหนังตะลุงนะคะ ของหลวงปู่บุญนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่ 29 นะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 30 รายการที่ 30 เป็นพระกิ่งเก่าโบราณโบราณนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันนี้นะคะพี่ๆจ๋าเลี่ยมกรอบโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆพระกิ่งเก่าโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 30 นะคะพี่ๆน้องไม่ทราบที่นะคะ น้องไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ไหนคะพี่สนใจนะคะ ก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 30 นะจ๊ะพี่ๆพระกิ่งเก่าโบราณนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 30 นะคะพี่ๆต่อมารายการที่ 31 รายการที่ 31 เป็นพระสมเด็จหลังภาษาจีน 4 ตัวนะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบโบราณเก่าๆแบบนี้มาแล้วนะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบเก่าๆโบราณโบราณมาให้เลยนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าเป็นสมเด็จนะคะ เนื้อสีเขียวนะคะพี่ๆข้างหลังมีภาษาจีน 4 ตัวนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ 31 นะคะพี่ๆสนใจก็แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 31 นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 32 รายการที่ 32 เป็นหนุมานนะคะ รายการนี้เป็นหนุมานของหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆหนุมานหลวงพ่อเต๋นะคะ สวยๆเก่าๆโบราณโบราณกันเลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 32 นะคะพี่ๆจ๋ารายการที่ 32 นะคะ ต่อมารายการที่ 33 รายการที่ 33 เป็นพระสิบทิศนะคะ รายการนี้นะคะ พระสิบทิศกุกำแพงเพชรนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ มีแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆพระสิบทิศนะคะ กุกำแพงเพชรนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 33 นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 33 นะคะ ต่อมารายการที่ 34 รายการที่ 34 นะคะ เป็นพระฤาษีอันนี้เขาเรียกว่าพระกุฤาษีหลังนางนะจ๊ะพี่กุวัดจุฬามณีนี่เองนะคะ พี่ๆจ๋าพิษณุโลกนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆโบราณโบราณเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูกันได้เลยนะคะ เขาเรียกว่าพระกุฤาษีหลังนางนะคะ รายการนี้นะคะ วัดจุฬามณีนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้มาพร้อมกรอบแบบนี้เอาไปขึ้นคอกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 34 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 35 รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระกุลีลาถ้ำหีบนะคะ รายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบแต่ด้านหลังมานะจ๊ะพี่ๆจ๋ากรอบด้านหน้าไม่รู้หายไปไหนนะคะ พี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระกุเก่ากุเดิมนะคะ พี่ๆพระกุลีพระลีลากุถ้ำหีบนะคะ รายการนี้นะคะ 35 นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 35 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆต่อมารายการสุดท้ายและท้ายสุดนะจ๊ะพี่ๆรายการสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญหล่อชินราชนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆ เหรียญหล่อชินราชนะคะ เหรียญหล่อสวยๆโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้มาพร้อมกรอบเอาไปขึ้นคอกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เอาไปคล้องใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆแบ่งปันกันไปเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการละ100 บาทนะจ๊ะพี่ๆรายการละ100 บาทนะคะ มีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะคะพี่ๆมีค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาบ้านละ50 บาทนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ ใน EP ที่ 173 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า EP ที่ 173 นะคะ สนใจรายการไหนนะคะ แอดไลน์หรือ ID ไลน์ก็ได้นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือจะโทรสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ 0979924572 นะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะ พี่ๆของยามเย็นวันนี้นะคะ น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ 36 รายการนะคะ พี่ๆจ๋ารายการละ 100 บาทนะจ๊ะพี่ๆมีค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ พี่ๆน้องใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ พี่ๆใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะ พี่ๆจ๋ารับประกันพระตรงปกทุกรายการแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะคะ พี่ๆสำหรับวันนี้น้องต้องขอกราบลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ